และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับนักแสดงสองคนจากภาพยนตร์เรื่อง
อ่า เก๋าเกรียนนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่กับเราไปที่เรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวซูมออกมาพี่
แล้วนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็จะเข้าฉายในวันที่ 20
กันยายน
นี้นะครับ
ตอนนี้เราไปสัมภาษณ์นักแสดงกันดีกว่าค่ะเย้สวัสดี
อ่ะ
เอ๊
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะคุณบอยกับน้องพิก้านั่นเองนะค
อ่า
ให้แนะนำตัวดีกว่า
ะ ใช่
อ่าครับ
อืมเชิญเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ชื่อพิก้าอัมพิกาค่ะ
อ่า
อ่
อืมอีกคน
ครับผม
า
นึง
ครับผมบอยสิทธิชัยครับ
เด็กใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้ย
ก็เหมือนประชดอะ
โอ้ยตายแล้ว
นี่เราไม่เชิญหรอหนูหยอกเล่นนะ
อ่า
อ่ะ
หลายๆคนอาจจะจำกันไม่ได้มีผลงานอะไรที่ผ่านมาบ้างพี่บอย F3 ค่ะ
เอาเพิ่งบอกอันนี้บอกกันแล้วเนี่ย
เขา AF3 เลย
ไม่ก็บอกว่าผลงานที่ผ่านมาเผื่อคนอาจจะลืมไง
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ครับผมที่ชัดเจนก็ตาสู้ฟูดนะครับผม
มีอะไรบ้าง
แขนขาดไปด้วย
อืม
นักข่าวว่า
เอาเอาว่า
นักแสดงหน้าใหม่ของเราบ้างน้องพิก้าผ่านผลงานอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ก็เรื่องภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ2008 ค่ะ
อืมเห็นเปล่า
อ๋อ
เออเขามีผลงานกันทั้งนั้น
นะต้องถามทั้งสองคนนี้ก่อนว่าพี่บอยเนี่ยก็ร้องเพลงมาก่อน
เออ
อ่าแต่พี่ก้านี่ยังไม่มีผลงานทางภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
มีมาแล้วเมื่อกี้
ดีค่ะ
อ๋ออ๋อแล้ว
บอกเออ
เอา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 
ว่าต้องถามว่ามาเล่นหนังเรื่องนี้ยังไงดีกว่า
อะไร
อ่า
อืม
ก็เอ่อ cast มาค่ะ
ครับ
แล้วบรรยากาศการ cast เป็นยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้างเขาให้ทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อืม
เขาก็จะเอาบทจากในนั้นนะให้เราลอง acting ดูอะค่ะ หลายๆหลายๆ character
อื
ค่ะ
อืม
ม
แล้วอย่างพี่บอยล่ะคะได้ไปไงมาไงถึงได้เล่น
บอยอะค่ะ
ได้เลยเอาพี่พูดเหมือนเขา
หนูหนูพยายามจะไม่กัดนะหนูพยายามอยู่เฉย
พูดเหมือน
ก็ทางทีมงานติดต่อมาครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยบทประมาณนี้สนใจไหมอ่ะเราก็เข้าไปดู
อ่า
แล้วก็ได้คุยกันครับ แล้วก็โอเคตกลงเล่นครับ
นี
เอ๊
ๆอื่ ม
ยากไหมพิก้าตอน cast
ยากค่ะตื่นเต้นจนแบบว่าอะไรอะหน้าแบบร้อนไปหมดเลย
โอ้ยหน้าร้อนเลยฮะ
จริงๆแบบเหมือนเหมือน
ทำไมอ่ะ
ปกติคนตื่นเต้น
แบบ
ไม่คือ
เขาจะหน้าเย็นๆเนี่ย
คือคือออฟฟิศไม่เปิดแอร์ครับมันเลยร้อน
เหมือนจะแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่
ว่า
แม่ไม่ใช่แล้วครับ
เหมือนแบบมันตื่นเต้นจนแบบว่าเลือดขึ้นหน้าค่ะ
อ๋อเหมือนโกรธนะเลือกขึ้นหน้า
อืม
เออคือนั่นคือ
ไม่ใช่
ระวังจะฆ่าพี่บอยตอนนี้แหละ
โกรธ เออแล้วอย่างบทบาทที่ได้รับนี่อ่ะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ของพี่ก้าอ่าได้เล่นเป็นอ่าแม่ค้าขายหมูที่ตลาดใช่
หายหมูอ๋อเมื่อกี้เห็นถืออีโต้อยู่จะสอนพระเอกนะฮะ
อ๋อเมื่อกี้ถืออีโต้
ค่ะก็อาจจะออกแนววิงเวียงหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วินวีนหน่อยวันนี้
วิงเวียง
ครับ
อย่าโกรธผมนะถ้าผมยิงคำถามไม่ถูกใจนะ
วิงวิง
แล้วของของพี่บอยล่ะคะ
อันนี้ขายหมูผมขายหมีอะครับอยู่
เอาตายแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเป็นเด็กวัดครับผมเป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัดจริงเด็กวัด
อ๋อเอาไม่ว่า
ก็ไปเจอกันในตลาดอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ไม่เป็นไร
คือต้องบอก
เล่าเรื่องย่อดีกว่า ให้เล่าเรื่องย่อ
อ่าโอเค
อ่าครับผม
ให้ฟัง
เออนิดนึงนิดนึง
ผมมัน คือเรื่องมันเกิดจากผม
ค่ะ
ซึ่งเหมือนแบบเราเป็นเด็กวัดถูกทิ้งไว้ที่วัดใช่ไหมว่าน่าสงสารจังเลย
อ๋อ
ก็
ไอ้ชมชมตัวเองเรียบร้อยนะพี่
ชมตัวเองด้วย
เออ
เล่นเองตกเลย
ครับ
ก็คือมันจะมีภารกิจหนึ่งที่เรารับมอบหมายมาครับ แล้วก็ให้ไปตามหาอาจารย์ก็คือในเรื่องที่เห็นเมื่อกี้ก็มีน้าค่อมมีน้าโยงอดูครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ตัวพี่ก้าเองด้วยมาทำภารกิจด้วยกันครับ
อืม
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 แล้วเป็นยังไงตรงกับ character ตัวเองเปล่า
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ตรงไม่ตรง
ไม่ตรงเลยเลย
ไม่ตรงเมื่อกี้เห็นในเรื่องแบบ skinhead แล้วป่ะฮะ
เป็นคนไม่กวนไม่อะไรอ๋อใช่
skinhead แล้วก็แบบนี่เขามีการปังปังปังอย่างนี้
เป็นคนเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อย
ด้วยนะโอ้โห
อ๋อนี่นี่เป็นบรรยากาศใช่ไหมในใน
นี่นี่นี่
ครับผมใช่ครับ
การถ่ายทำ
อ๋อ
แล้วบทบาทที่ได้รับเนี่ยตรงกับตัวละครเอ้ยตรงกับตัวพิก้าไหมคะ
ไม่ตรงค่ะเพราะปีก้าคือคนเรียบร้อย
อ๋อทุกคนที่
โอ้ย
ให้
ได้รับบทอย่างนี้
ให้พี่ก้ามาเล่นเป็นแม่ค้าเนี่ยยากพอ
เออ
ต้องถือมีดโต้วินใช่ปะ
สมควร เออ
แล้วพี่บอยล่ะคะตรงไหมคะ
อืม
คิดคิดว่าตรงนิดนึงอะครับ
อืมนิดเดียวเองเหรอ
ไม่พูดเหมือนรู้จักกัน
นิดเดียวนิดเดียวเองเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นแบบว่านั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยอยู่ในอยู่ตรงอยู่ตรงที่เปิดอาหารกันอ้าผมว่าดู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 เนียนดีนะ
เออ ก็เป็นก็เป็นกวนๆครับผมกวนๆครับ
อ๋อ
อย่างนี้เอง
อ่าเขาบอกว่าความความยากง่ายของการแสดงนี่เออยากไหมฮะหรือว่า
อืม แบบกับผลงานที่ผ่านมาค่ะยาก
อย่างแบบว่าความสุข
อืมสำหรับผมกับผลงานที่ผ่านมาถามว่าเรื่องนี้ต่างจากเรื่องที่แล้วไหมก็
ง่าย ใช่
ใช
ก็ต่างต่างเยอะเลยครับ
่
เพราะว่าเรื่องที่แล้วเล่นเป็นสอง character ตาซูฟุตใช่ไหมอย่างเรื่องนี้เราก็เล่นเป็น
อ๋อ
อ๋อ
เล่นเป็นตัว
ตัวเดียว
อ่าอีกตัวเดียวใช่แล้วก็ก็มีความกวนครับผม
อ๋อยังพอซอฟต์ๆลงมาหน่อยใช่ไหมครับอ๋ออย่างที่
คือมันมันมันยากตรงที่เข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากกว่าพวกนักคอมพวกอ
อ๋อ
ใช่ตลกทั้งนั้นเลย
ดู
ใช่แล้ว
นะโอ้โห
ใช่ครับ
ผมได้ข่าวนะว่านักคอมเนี่ย take หนึ่งกับ take สองเนี่ยแล้วก็ไม่เหมือนกันแล้ว take สามเนี่ยก็ไม่เหมือนแล้วเขาจะเปลี่ยนบทไปเองเลยใช่ไหม
ใช่
เออแล้วเราต้องเหมือนกับว่ารับมุกเขาให้ทันอะไร
อ่า
ถูกครับ
อย่างเงี้ย
ต้องตามให้ทัน
ใช่ครับ
นี่ถามคนนี้ดีกว่าเรื่องรับบุกนคอม
เลย
ทำไม
เนี่ย
อ่า
อะเล่า
ทำไม
อ่า
ให้ฟัง
คะ
อ่า
หน่อย
อ่าเมาเลย
อ่า ครับ
ก็คืออ่ะภาพยนตร์เรื่องแรกพี่ก้าก็ไม่ได้บทบาทอะไรมากมาย แล้วพอเรื่องนี้ได้เล่นเป็นคู่กับบอย
เออ
ก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าไม่ค่อย get มุ
อ่า
อ๋
กรับมุกไม่ทัน
อืม
อ
คือนักคอมเล่นอะไรมาก็จะแบบ
เออมึนๆเนี่ยฮะ
เออคือทำหน้าแบบ
เหรอ
เออโอเคเขาหัวเราะกันแล้วก็อ๋อโอเค
อ่า
เอาจริง
เหมือนไหลตามนั้น
ตาย
ป่ะ
เลย
แล้ว
ที่พิก้าแบบเหมือนไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ารู้มาว่าพิก้าเนี่ยเหมือนว่าเป็นเด็กนักเรียนนอกด้วยใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ไปอยู่ตั้งแต่เจ็ดแปดขวบ
เห็นไหมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยไง
ว้าวอยู่ อยู่ประเทศอะไรอะครับ
อะไรนะคะ
อยู่ประเทศอะไรนะครับ
ไอ้แย่
ซานฟรานซิสโก
อ๋อดูเออว่าผม
รู้จักไหมรู้จักไหม
ว่าว่าผมอยู่ลอนดอนนะพูดไม่ค่อยเข้าใจกัน
ลิ้นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นร้อนในครับโอเคฮะก็ตอบตอบไป
เออ
อ่า
เออก็อาจจะมีไม่เก็ตมุกบ้างใช่ไหม
ใช
เอ่อ
แล้วพี่บอยล่ะคะมีอุปสรรคในการแสดงหนังเรื่องนี้ยังไงไหม
ก็เยอะครับผมก็อยู่ต่างประเทศเหมือนกันครับ
ประเทศอะไรคะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
เทศเพื่อนบ้านครับ
ต้องบอกด้วยประเทศอะไร
ก็สนุกครับเพราะว่าอย่างละคอมก็ร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้วครับแล้วก็จะอย่างบางซีเราก็มีการเตรียมกันก็ต้องขอโทษพี่ก้าด้วยบางทีเราไม่ได้บอกก่อน
ค่ะ อืม
เพื่อให้มันสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มอ๋อถือเป็นการแกล้งเขาในตัวไง
ไม่เป็นไร
นิดนึงอ่ะนิดนึง
โอ้ยผมว่าชอบนะสนุกมากเลยแกล้งนักแสดง
แล้วพิก้าเป็นไงบ้างยากง่ายมากไหม
ก็
เรื่องนี้
ก็ก็ยากนะเพราะว่าเรื่องแรกไม่ค่อยมีบทบาทใช่ป่ะเรื่องนี้เราแบบเต็มเต็ม
เออ เต็ม
ใช
เลย
เต็มทั้งเรื่อง
่
เราต้องแบบว่าคอยแบบน้าคอมจะเล่นมุกอะไรต่อไป
อ่ะเออ
โอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้
อ่า
้
วนี่ก็แอบแกล้งด้วย
ไม่ได้
คือไม่บอกกันเลยว่าจะทำอะไร
จริงๆนายโยงนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะนครอย่างเดียว
อืม
อืม
นายโยงนี่ก็แบบแกจะมาแนวฉ่อยอยู่แล้วไงแกจะแบบบางทีเราก็ไม่ใช่ไหมนายโยงแกจะแบบแกจะมีบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ต้อง take หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อื ม
แล้วแล้วแล้วพี่บอยแกล้งพิก้าบ้างปะ
ไม่เคยแกล้ง
โอ้ย
จริงเปล่าโอ้ยดีมากเลย
ชัวร์
ไม่เคยแกล้งชัวร์
ชัวร์
ชัวร์แกล้ง
โอเคโอเคฮะ
อ่าแล้วเรื่องนี้ใครเป็นผู้กำกับอะคะ
มามา
ผู้กำกับเป็นทีมเก้ายะลาค่ะ
ครับ
อืมแล้วทำงานกับผู้กำกับทีนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็
ดุไหมหรือว่าแบบเป็นกันเองอะไรอย่างงี้
ดูไหมเอาตรงๆเลยดุหรือเปล่าฮะดุไหม
ไม่ดุเนาะ
เหรอ
ดุปะ
ไม่ดุ
ไม่ดุ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมผมรู้สึกว่า
ไม่ดุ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 
ดูหน้าขัดกับไม่ดุเลยนะ
ไม่ดุ
คือคือคือตอนนี้คิดว่าผู้กำกับเขาคงจะดูทีวีที่บ้านถ้าเข้ากองอีกเมื่อไหร่นะเออโดนแน่ๆเลยนะฮะอ่ะ
ไม่ดุเขาแต่เป็นแบบเหมือนบอกมากกว่าอันไหนไม่ได้อันไหนเทก็
อ๋อ
อืม
คอยบอกคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือแบบ cast เสร็จแล้วก็ต้องมีเวิร์กช็อปกันไหมหรือว่าไม่มีหรือว่าไปเล่นเจอกันหน้ากองเลย
ก็มีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปด้วย
บ้างนิดหน่อยครับผม
อืม
ก็คุยบทคุยอะไรกัน
อ๋อแล้วพอเข้าฉากแรกด้วยกันเป็นไงบ้าง
ก็เวิร์กช็อปใหม่ตรงนั้นนะครับ
เอ้า
โอ้ย
ทำไม
ไม่ใช่
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
มัน
คุณเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
แล้วต้องถามว่ามีฉากที่แบบประทับใจอะไรบ้างในหนังไหมฉากประทับใจสักฉากหนึ่ง
เออ
ฉาก
ทั้งทั้งสองคนเลย
ฉากประทับใจเหรอ
นี่
ค่ะ
อาพิก้าแล้วกัน
เราประทับใจฉากพายเรือมาก
อ๋อ
ใครตกน้ำเหรอฮะ
เพราะว่า
ประทับใจตรงไหนอะฉากพายเรือ
ไม่ใช่ พายเรือของบอยไงบอยพายให้เราไง
อ๋
อ๋
เข้าใจว่า
อ
อนี่
ครั้งแรกที่พี่บอยเป็นสุภาพบุรุษว่างั้นเถอะ
นี่ทำดีไม่รู้ตัวเนี่ยโอ้โหพี่หล่อมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือเรือมันมันเป็นเรือพลาสติกใช่ป่ะ
แต่มันพายยากมากเลยนะ
คือ
อ๋อมันจะ
อืม
เราต้องนั่งแบบ
โครงๆหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
นิ่งๆอ่ะคือห้ามกระดุกกระดิกเลย
แล้วน้ำน้ำแบบเชี่ยวมากเลยอะ
อ๋อ แล้วบท
คลอง
แล้วบอยก็พาย
บทตอนนั้นจะเป็นแบบจะเป็น
แล้วแล้วพี่บอยพายดีปะคะพายแย่ไหม
ก็โอเค
ตกน้ำไปสองรอบ
วนวน
พอได้
เมื่อกี้
วนไปวนมาอยู่หน้าแหละพี่นะ
พาย พายดีครับเพราะว่าบ้านน้ำท่วมแล้วผมก็พายมันเลยชิน
อ๋อ
อ๋อฝึกมาฮะอ๋อ
ครับ ครับผม
แล้วพี่บอยอะคะประทับใจฉากไหน
ประมาณนั้นครับ ประทับใจฉากไหนครับอืมจริงหลายฉากนะหลายฉากเอ่อ
เอาสักอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวโทรบอกเลยไหมไม่ใช่
โอ้ตายแล้ว
จริงก็มีฉากไอสนามสนามกอล์ฟนะตอนตอนที่ตอนจบอะครับผมเป็นตอนจบของเรื่องคือเรารวยแล้วจากเด็กวัด
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
เรารวยเราเป็น
โอ้รวยด้วยเหรออยากเห็น
นี่แหละ
เราเป็นเศรษฐีแล้ว
เรารู้ตอนจบแล้วอ่ะแล้วอ่ามีฉากแบบหลุดๆฮาๆบ้างไหมครับเมื่อกี้ฉากประทับใจไปแล้วมีแบบ
แล้ว หลุดฮาที่แฟนแฟน
ฉากที่แบบว่าหลุด เออ
ขำขำ
หลุดมา
เออ
อืม
ก็อาจจะเป็นฉากที่โรงพยาบาลปะ
อืม
ที่
แบบใครทำเปิ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอพี่ก้าเล่าดีกว่า
ที่ก็คือฉากที่โรงพยาโรงพยาบาลปิก้าต้อง
คือโรงพยาบาลนี่คือผมต้องใช้ความสามารถในการแสดงทั้งหมดที่มีครับฉากนี้
อือหือ
ยากมากคือผมนอนอย่างเดียว
ต้องเป็น
โอ้โห
กอดนะ
นอนนอนป่วยครับ
นอน
นอนป่วย
นอนป่วย
ป่วย
สวย
อ๋อคือ
สบายมาก
นอนป่วย
ใช่
ฝึกฝึกต้องฝึกยังไงครับ
โอ้สามสามสี่เดือนนะครับฉากนี้นานครับ
ยังไงครับเนี่ยผมผมผมเริ่มผมไม่เข้าใจมุกฮะ
น้องยังเด็ก
ไม่คือผมผมนอนอย่างเดียวเลย
อ้าว ก็นอนไง
นอนอย่าง
อ๋อ
นอน
เดียวให้ให้คนอื่นเล่น
ไม่ได้ทำอะไรเล
เฮ้ย
บอสครับจูนไหมลูก
มันยากมาก
ผมขอโทษครับ
เฮ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่
ผมขอโทษครับพี่
เฮ้ยตากล้องเขาขำกันเต็มเลยอ่ะ
ผมขอโทษครับ
เฮ้ยเราไม่เก็ตมุกเลยอ่ะ
น้องน้องเป็นเด็กน้องไม่ค่อยเข้าใจ
โอ้
ก็เป็นซีนที่พิก้าต้องแสดง
แสดงอารมณ์
acting อ่า
แสดง
ต้องร้องไห้แล้ว